ครับ สำหรับวันนี้กับผมพงศักดิ์บัวจันทร์รักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยม เพื่อให้กำลังใจและสนับสนุนการดำเนินงานของกลุ่มสตรี ซึ่งประกอบอาชีพช่างเสริมสวย ของอำเภอนาบอน นะครับ ซึ่งใช้บริการเงินทุนหมุนเวียนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งอยู่ในความดูแลของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนาบอนนะครับ สังกัด กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการขยายผลการดำเนินงานของกลุ่ม ซึ่งเดิม นะครับที่ขอใช้บริการเงินทุนหมุนเวียน เราก็ดำเนินการอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอนาบอนนะครับ วันนี้ก็มีการขยายสาขาเพิ่ม เป็น สิ่งที่น่าชื่นชมและยินดีนะครับ ก็เพิ่มสาขาที่2นะครับขยายบริการให้กับลูกค้า มาเปิดบริการอยู่ในเขตพื้นที่ตลาดทุ่งสงของอำเภอทุ่งสงนะครับ ก็โอกาสนี้ก็ขอแนะนำท่านประธานสตรีนะชื่ออะไรครับ
ค่ะฉันสุชาดาศรีจันทร์ค่ะประธานกลุ่มสตรีอำเภอนาบอนค่ะ
ครับอีกท่านหนึ่งเจ้าหน้าที่ของเรา
สวัสดีค่ะบุภาสุวรรณันท์นะคะ พัฒนากรประจำตำบลค่ะ
ครับ พี่ครับ
สวัสดีค่ะลานินตันเมตาคุณสตรีกลุ่มนาบอนค่ะ
เป็นสมาชิกสตรีนะครับซ้ายมือผมครับน้องเชิญ
สวัสดีค่ะนางสาวสุสิริจันทร์ยมศรีค่ะ เป็น ผู้กู้เงิน
สมาชิกของกลุ่ม
สมาชิกของกลุ่มค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
นางสาวกันทิมาไส้ติ้วค่ะ เป็นสมาชิกของกลุ่ม
เดียวกันโอเค เราจะ